อ้าว มาแล้ว ก็จะได้ไม่เป็นทุกข์เกินไปไม่ต้องแบกอะไรเยอะไปใจมันก็จะได้ไม่เศร้าหมองไม่ขุ่นมัว เดี๋ยวก็คงเริ่ม รายการพิธีกรเข้ามาแล้วก็จะอัดรายการ อะไรวะ เดี๋ยวนี้หูตาไม่ค่อยจะดีเขียนหนังสือทุกวันมองปัญหาด้วยธรรม
ครับกราบนมัสการหลวงปู่พุทธอิสระที่เคารพทุกท่านและที่เคารพครับและก็กราบสวัสดีท่าน พุทธบริษัทที่เคารพทุกท่านด้วยครับ นี่คือรายการมองปัญหาด้วยธรรมครับผมแทนคุณจิตอิสระครับ
เจริญธรรมเจริญสุขท่านสาธุชน พุทธบริษัทผู้รับชมรายการมองปัญหาด้วยธรรมที่รักทุกท่านคุณแทนคุณจิตอิสระผู้ดำเนินรายการ เป็นไงฝนตกรถติดน้ำท่วมมาสาย
ครับขออภัย
ตามสูตร
ครับ
น้ำท่วมบัดที่บ้าน
แถวบ้านก็ท่วมบ้างฮะแต่ระหว่างทางก็มีท่วมสูงเกือบครึ่งคันก็มีครับ
พูดถึงน้ำท่วมเนี่ย น่าเห็นใจพี่น้องชาวไทยหลาย
ครับ
โดยเฉพาะภาคเหนือกับภาคอีสาน แล้วก็ภาคตะวันออก เฉียงเหนือแถวประจินแถว สนามชัยเขตอะไร
ครับ
ที่ไปเยี่ยมมาเนี่ย ยังมีความรู้สึกว่า พวกเราชาวเมืองเนี่ยได้ต้องถือว่ามีบุญ
ครับ
มีบุพเพกตะบุญญาตาทำดีมาแล้วแต่การก่อนเลยมาอยู่ในปฏิรูปเทศวาสะคือประเทศอันสมควรอันเหมาะสม ไม่ต้องทุกข์ยากลำบาก ของเขาที่อยู่กันนะฉันไปดูแล้วที่กินที่ขี้ที่เยี่ยวขอไปนะมันลำบากไปหมดนะคุณ ที่ลพบุรีก็เน่าแล้วน้ำเน่าแล้วมันไม่รู้จักลดนะมันลดไปหน่อยแล้วก็เดี๋ยวน้ำเหนือมาสมทบก็เลย เน่าแล้วซ้ำเน่าซากเน่าลำบากลำบนอยู่งั้นกลิ่นหึงอย่างนั้นนะ ก็ อยากจะบอกว่าให้กำลังใจขอให้ทุกคนมีกำลังใจที่แข็งแรง ที่จะต้องสู้ฝ่าฟันชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปฉันมีบทสรุปอยู่บทนะว่า ชีวิตคือการเรียนรู้ปัญหาคือการต่อสู้ศัตรูคือครูของเรา
ครับ
ต้องถือว่านั่นคือบทเรียนบททดสอบของชีวิตเราอีกบทหนึ่งที่ถ้าเราต่อสู้มันได้ฝ่าฟันมันได้ แล้วก็คิดเอาไว้ว่า วันหน้าปีหน้าเราจะต้องมาเตรียมรับสถานการณ์อย่างนี้แบบไหนคนโบราณเนี่ยเขาเข้าใจเขาทำเขารู้จักวิธีการที่จะอยู่เอาตัวรอดในสถานการณ์แบบนี้ เราจะสังเกตเห็นว่า เวลาเขาปลูกบ้านเนี่ยเขาจะยกใต้ถุนสูง ยกพื้นสูง แล้วก็หน้าแล้งก็สามารถเอางัวเอาควายเอาหมูเห็ดเป็ดไก่เข้าไปเลี้ยงไปผูกไว้ได้ แล้วก็ฤดูน้ำหลากน้ำป่าไหลมาก็ มันก็สามารถพัดผ่านไปได้โดยไม่ต้องไป ปะทะกำแพงไปปะทะข้างฝาเขาก็ขึ้นไปอยู่ชั้นบน แล้วส้วมของเขาก็ ถ้าหน้าแล้งก็ไปใช้ในทุ่งในท่าถ้าหน้าฝนหน้าน้ำมาเขาก็จะมีถังสูงๆฉันไปสมัยก่อนเนี่ยไปธุดงค์แถวสนามชัยเขตเนี่ยชาวบ้านเขา นิมนต์ไปคือไปหอบช่วยก็หอบข้าวแล้วก็ไปนิมนต์ไปฉันข้าวในบ้านเนี่ยนะ เราเอ๊ะทำไม ไอ้ถังส้วมเขาเนี่ยมันสูงสูงกว่าเสาที่นี่คุณอีก
ถังส้วมเหรอครับ
ถังส้วมนะคุณ เราก็เพิ่งมาถึงบางอ้อเมื่อตอนน้ำมันมา
ครับ
ถ้าถังมันไม่สูงขนาดนี้โอ้โหคุณเลยขี้ไป มันลอยอยู่รอบๆตัวไม่ไปไหน เอาจริงๆเอาหย่อนจมลงไปมันก็ลอยอยู่แถวๆนั้นไม่ไปไหนทีนี้เขาทำถังส้วมสูงๆก็โอ้โหทำไมส้วมอย่างกับเจดีย์เราก็ยังนึกกันนะนึกในใจว่าทำไมคุณทำส้วมอย่างกับเจดีย์มันสูงขนาดนี้ถึงได้มารู้ว่าอ๋อเนี่ยแล้วน้ำก็มาอย่างนี้ทุกปีเขาอยู่กันได้ก็ปรับตัวได้แต่คนสมัยใหม่นี้ปลูกบ้านไม่ใช่อย่างนี้
ครับ
บ้านเตี้ยๆแล้วแถมยังไม่พอใจก็ยังทำ ข้างฝาทำอะไร
อืม
มันพัดไปหมดอะทะลุทะลวงหมดน้ำก็ท่วม ทีนี้ก็ต้องมาทำแคร่ทำไว้กลับมาอยู่ถนน
ผมเคยได้ยินว่าบางประเทศเนี่ยนะครับอย่างฮอลแลนด์หรือทางเนเธอร์แลนด์ทางอะไรทางยุโรปบางประเทศนะครับ ก็ทำบ้านบนแพคือปกติอยู่บนบกแล้วพอน้ำท่วมมาก็ลอยได้เหมือนกันต่อไปกรุงเทพเราจะเป็นอย่างนั้นไหมครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยยิ่ง
ทำตึกบนแพ
อืม
ไม่รู้มันจะลอยหรือเปล่านะ ทำตึกบนแพนี่มันจะลอยได้ไหมแต่อยากจะบอกว่า ถ้าเราคิดให้มันเป็นปัญหาก็คือปัญหาแต่คิดว่าไม่ใช่ปัญหามันก็เป็นธรรมชาติธรรมดามองให้มันเป็นปรมัตถธรรมซะบ้างมันก็น่าจะดีนะเพราะไหนๆมันก็หนีไม่พ้นไปแล้ว
อืม ครับ
คุณก็คนกรุงเทพฉันก็เด็กเทพหน้าเหมือนไหม เพราะฉะนั้นมันก็หนีไม่พ้นอยู่แล้ว
อืม
มันยังไงมันก็ต้องเจอกับมันไม่งั้นถ้าเราก็จะปรับตัวเตรียมใจไว้บ้างก็มองเห็นให้มันโลกเป็นธรรมดาอย่ามาเห็นว่า มันหงุดหงิดฝนตกรถ ติดน้ำท่วม ปัญหาสิ่งแวดล้อม การเมืองสังคมเศรษฐกิจครอบครัวตัวเองถ้ามันถาถมอยู่ในตัวเราจนหมดเนี่ย เราต้องเป็นนายคนเดียวที่แบกโลกไว้ หรือไม่ก็เป็นคุณนายคนเดียวที่ต้องแบกโลกไว้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่งั้นอย่าไปโลกเขามีไว้ไม่ใช่ให้แบกแต่เขามีเอาไว้ยืนกับเหยียด ต้องวางมันซะบ้างมองให้เป็นธรรมชาติธรรมดาว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป
ครับ
มันมีท่วมเดี๋ยวมันก็มีแห้ง
อืม
มันคงไม่ท่วมทั้งปีหรอกแต่มันอาจจะท่วมถี่และนานหน่อยเท่านั้นเองอ่ะ
มัน ครับ
ต่อไปนี้มันก็จะเจอถี่แล้วก็นานหน่อย
หลังๆคือพบว่าก็อย่างที่หลวงปู่ได้เล่าคือมันจะท่วมแล้วมันขังอยู่อย่างนั้นนะคนที่อยู่มันก็จะเป็น
สาเหตุที่น้ำมันขังเนี่ยก็เพราะว่ามันต้นกำเนิดมันเกิดมาจากน้ำแข็งมันละลาย
ฮะ ครับ
ภูเขาน้ำแข็งละลายมันก็ไปหนุนน้ำทะเล
อืม
ปกติน้ำทะเลเนี่ยมันมีน้ำขึ้นน้ำลงเวลาน้ำลงเนี่ยมันจะดึงเอาน้ำใต้ดินลงไปด้วย
อืม
ดังนั้นฝนที่ตกลงมาเนี่ย
ก็ซึมลงไป
ดินมันก็จะซับน้ำลงไปแทนที่แต่เมื่อเวลาที่ภูเขาน้ำแข็งมันละลายมันก็ดันน้ำทะเล
ครับครับ ครับ
น้ำทะเลมันก็มาดันน้ำใต้ดินทีนี้พอฝนจากฟ้าลงมา
อืม มันก็เต็มเลยไม่มีที่ไป
น้ำมันก็เอ่ออยู่อย่างนั้นมันไม่มีที่จะ
ครับ
เหมือนอย่างแถว กบินที่ฉันไปอ่ะ
ครับ
แถวนั้นมันเป็นที่ดินทรายอ่ะ ปีชาติมันไม่เคยน้ำท่วมอ่ะ
อืม
แต่ที่มันท่วมได้ก็เพราะว่าน้ำใต้ดินมันไม่ได้โดนดึงออกไปไงมันน้ำทะเลมันดันเอาไว้
อืม ครับ
แล้วก็ที่แย่ก็คือป่า
ป่า
ไม้มันโดนทำลายไอ้ฟองน้ำธรรมชาติแต่มันโดนกำจัดไปไง
ครับ หลวงปู่พูดเทศเรื่องนี้นานมากๆแล้วหลายปีแล้วทุกปีเลยด้วยฮะ
แล้ว
แล้วก็ยังเป็นอย่างนี้
ก็มันก็โดนทำลายทุกปีด้วย
ครับ
เทศจนเบื่อเทศจนคนเขาบอกโอ้ท่านก็กันนี่อีกนะ
เพราะว่า
แล้วมันก็เป็นแบบนี้อย่างนี้ฉันไปแจกของขวัญไปแจกข้าวสารอาหารแห้งฉันก็พูดอย่างนี้ทุกหมู่บ้านเลยนะ
ครับ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราคุยกันมาหลายปีทุกปีเลยหลวงปู่
แล้วมันก็ โดนตัดทุกปี
ครับ อืม
มันก็ที่ป่าก็หดลงไปทุกปีหดหายลงไปทุกปีทุกปีนี่ก็ได้ยินข่าวว่ากรมทรัพยากรไปให้สัมปทานทำเหมืองแร่แถว
อืม
ใกล้ๆกับเขตอุทยานเขตอนุรักษ์มรดกโลกแถวเขาใหญ่
อืม
แถวทุ่งใหญ่นเรศวรอีกแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วอะไรมันจะเกิดขึ้นตามมาอีกแล้ว
แล้วก็เลยมีคำถามที่จะกลับเรียนถามนะครับปุจฉาครับ
วิสัชนาทำไมเปลี่ยนเรื่องเร็วจังเลย
เห็นเขาบอก ก็เป็นยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับภัยธรรมชาติอยู่หลวงปู่
อะไร พอแวะเข้าไปหน่อยแล้วแหม
ก็เขาถามว่าเคยได้ยินคนบอกว่าเดือนตุลาปี51หรือปลายปีในช่วงนี้นะครับจะมีภัยธรรมชาติรุนแรงในประเทศไทยขอเรียนถามว่าหลวงปู่มีความเห็นอย่างไรเช่น Storm Surge บ้างคือมีพายุเข้ามาหนักบ้างหรือว่าเกิดแผ่นดินไหวอย่างหนักบ้างลักษณะนี้ครับ
ฉันก็เห็นมันมีอยู่ทุกเดือนนะภัยอ่ะภัยธรรมชาติ มันมีอยู่ทุกเดือนนะเดือนละครั้งสองครั้งเมื่อก่อนหน้านั้นก็มีถี่มากบางทีอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละสองครั้ง ภัยที่มันเกิดในธรรมชาติของใจคนก็คือภัยที่เป็นอารมณ์เนี่ยมันน่ากลัวมากกว่าภัยธรรมชาติ ที่เป็นอยู่มันเกิดปีละครั้งสองครั้งด้วยซ้ำไป ดังนั้นภัยที่มันเกิดโดยอารมณ์ พันธมิตรปะทะนปก.อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
<laughs> มันน่ากลัวกว่าไอ้ภัยน้ำท่วมอีกนะ ภัยพายุร้ายอีกนะ เพราะว่าไอ้ภัยน้ำท่วมพายุร้ายเนี่ยคุณเห็นไหมว่า มันทำให้คนลำบากอยากฉลาดแล้วคนไม่ลำบากก็อยากช่วย
อืมคือถูกครับ
ถูกไหม แต่ไอ้ภัยที่มันเกิดจากอารมณ์เนี่ย คนลำบากก็ไม่อยากฉลาด
อืม
ไอ้คน ไม่ลำบากก็อยากซ้ำสมน้ำหน้า มันทำให้เกิดความแตกแยกกันในแผ่นดินเป็นหย่อมหญ้าเนี่ยน่ากลัวกว่า
ครับ
ไอ้ภัยธรรมชาติเนี่ยฉันเห็นเดี๋ยวพอประกาศโทรทัศน์อ้าวคนนู้นก็บริจาคคนนี้ก็ช่วยคนนั้นก็ช่วยแม้ไม่บริจาคเรารู้เข้าก็อยากช่วย
โดยไม่เลือก ครับไม่เลือกข้างไม่เลือกฝักฝ่าย
ใช่ไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรหรือนปก.ถ้าน้ำท่วมมาเราก็ไปช่วยแต่ไอ้ภัยที่เกิดจากหัวใจมนุษย์ที่เป็นภัยทางอารมณ์เนี่ยนะ มันเป็นวาตภัยเป็นอัคคีภัยเป็นโจรภัยอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในหัวใจในอารมณ์มนุษย์เนี่ย มันไม่มีใครอยากช่วยใคร
เป็นอารมณ์ภัยมนุษยภัยนะฮะ
มนุษยภัยอารมณ์แห่งที่ทำให้เกิดภัยมันไม่มีใครอยากช่วยใครยิ่งมีอารมณ์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งอยากประหารเข็นฆ่าฝ่ายตรงข้ามให้ล่มสลายดาวดิ้นสิ้นใจตายไปนี่มันน่ากลัวกว่ามันทำให้ประเทศแตกแยกทำให้แผ่นดินแตกแยกทำให้เกิด สงครามอารมณ์แล้วก็สงครามน้ำลายแล้วก็สุดท้ายมันจบลงตรงสงครามเลือดเนี่ย
อืม
ต้องล้างผลาญต้องฆ่าฟันกันให้ดาวดิ้นไป เรื่องนี้ต้องมาวิเคราะห์ให้หนักแล้วมาหาวิธีวิจารณ์พิจารณาและแก้มันให้ได้
ครับ
มัน จะช่วยกัน ฝ่าฟันวาตภัยอุทกภัยอัคคีภัยได้ในที่สุดแต่ถ้าตราบใดที่ภัยพิษภัยในอารมณ์มันยังไม่สงบไม่จบสิ้นเนี่ย โอ้ยอย่าว่าแต่น้ำท่วมท่วมหัวเลย ขออภัยท่วมหัวไม่โป้งตีนก็เอาตัวไม่รอด
ครับ
<laughs> ก็ตาย ท่วมหัว หัวเข่าก็แย่แล้ว ไม่ต้องท่วมถึงมิดหัวมิดจมูกมิดปากหรอก เพราะฉะนั้นจึงอยากจะฝากบอกว่า เราต้องหาวิธีแล้วล่ะว่าทำยังไงจะให้แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไอ้ภัยทางจิตใจให้มันลดน้อยถอยลงไปก็อยากวิงวอนพี่น้องหมู่เฮาญาตินปก.พันธมิตร ฝ่ายสนับสนุนฝ่ายแค้นฝ่ายค้านทั้งหลายเนี่ย ให้มองโลกมันเป็นของว่างซะบ้างก็ดีเหมือนกับพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านสอนพระโมคคัลลานะว่า เอถะปสติมังโลกังจิตตังราชารถูปมังยัตถะภราวิสีทันตินัตถิสังโฆวิชานตัง สูทั้งหลายจงมาดูโรคนี้อันตรการดุจราชรถที่พวกคนเขาหมกอยู่ แต่พวกผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ ให้มองโลกให้เป็นผู้รู้ก็คือมองโลกให้มันเป็นของว่าง ว่างแล้วรู้จักวางมันซะบ้างอย่าไปแบกมันมากนักไม่ว่าจะเป็นนปก.เป็นพันธมิตรอะไรเนี่ยนะเป็นฝ่ายเขาฝ่ายเราฝ่ายแค้นฝ่ายค้านทั้งหลายเนี่ย มองให้มันว่างๆแล้ววางๆซะบ้างนะจิตใจมันโปร่งเบาสบาย
ครับ
นี่เน่านี่เสียนี่ดีนี่ได้ นี่อะไรก็แล้วแต่ วางๆมันซะบ้างมองให้มันเป็นของว่างนึกถึงตอนที่ออกจากท้องแม่บ้างเลย
ครับ แล้วอย่างนี้
แล้วมันจะเบานะ
ครับ
มันจะสบายขึ้นนะ
บางคนก็ยังสงสัยว่าความว่างมันจะทำให้เราไม่กระตือรือร้นหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่มันสามารถเอามาแก้โรคเครียดได้ครับ
อืม
โรคดิ้นจนหนังกลับนอนไม่หลับเนี่ยแก้ได้สนิทนักอะ โรค ถ่ายไม่ออกท้องผูก
อืม
โรคเส้นเลือด แตกในสมอง
ซึ่งเป็นโรคทางกายที่เกิดจากใจใช่ไหมครับ
ใช่โรคความดันโรคเบาหวานน้ำตาลขึ้นปรี๊ดปราดโรคอ้วนเพราะเครียดคนเรามันนอนไม่หลับเพราะเครียดเครียดก็หาทางระบายระบายก็กิน
กินหรือบางทีก็
ไม่งั้นก็ไปเสพ
ดูดซึมไม่ดีอ่าฮะครับ
การเผาผลาญร่างกายก็ไม่ดีเผาผลาญพลังงานก็ไม่ดีการดูดซึมสารอาหารก็ไม่ดีเขาเรียกว่ากินพูดเป็นภาษาจีนก็เจียเจ๊งอ่ะเจียเจ๊งอ่ะ
ครับ
เจียเจ๊งเจียเจ๊ง กินแล้วขี้อ่ะ
อืม
เพราะท่านอาจารย์พุทธทาสถึงบอกว่า กินแล้วขี้ไม่มีเหลือ ถึงนุ่งดีนุ่งเพื่อปิดเนื้อผี มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพราะไม่มีสติปัญญาจะเสพมันไง
ครับ
ไม่งั้นถ้ารู้จักมองโลกให้มันวางแล้วว่างเสียบ้างเนี่ย อาหารที่กินเข้าไปเนี่ย มันเริ่มตั้งแต่รับรสตั้งแต่ปลายลิ้นอย่างโคนลิ้นนะครับ
อืม
คนที่ทำจิตได้ระดับที่มองโลกให้มันวางแล้วว่างเนี่ยมันจะรับสัมผัสทั้งกลิ่นทั้งเสียงทั้งรส ทั้งรูป ได้ละเอียดอ่อนสุขุมคัมภีรภาพมากกว่าคนอยากเลยนะ คนที่แบกคนที่หามคนที่ยึดที่ถือสังเกตดูคนเจ้าอารมณ์เนี่ยนะ ฉันเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยพาพระไปธุดงค์ในป่า
ครับ